สวัสดีครับ บ่าวจ่อยพาเลาะ วันนี้ พามาเลาะดูที่แก่งกระพืออำเภอพิบูลมุงภาษาหาง เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆ ฝากช่องยูทูบบ่าวจ่อยพาเลาะด้วยนะครับ อาหารการกินเกินชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวแก่งกระพือ ครับ น้ำน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ เชี่ยวมาก เชิญชวนใครดังมาก็มาได้ ครับ ครับ ใครอยากไปดู หมอลำดูที่สวนเสือ สวนเสือตะขางานเขาเริ่มตั้งแต่ สามสิบ เป็นต้นไป ไปได้นะครับ ใครอยากดูไปชมหมอลำมี มีบอยศิริชัย ปฐมระเบียบ ศิลปินภูไทตะต่ายทิพาดาโบโอปอ ใบปอแม่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ